สวัสดีครับทุกคนผมจะมาอัปเดตของราคา bitcoin นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนเจ็ดนะครับผมหกสี่นะครับมีเพื่อนๆบอกว่าให้ผมลงวันที่ด้วยเดี๋ยวผมก็ลงวันที่พูดให้ฟังแล้วนะครับว่าวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันนี้นะครับราคา bitcoin ตามที่ผมคาดไว้เมื่อคืนวานนะครับผมว่าราคาน่าจะหลุดหนึ่งล้านนะครับผมเพราะว่าอ่าครับสี่ชั่วโมงเมื่อคืนนะครับยังลงได้อีกนะครับส่วน time frame week ก็กดตัวลงนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงอ่ะ ขึ้นนะครับผมแต่มันต้อง อ่าลงก่อนนะครับเพราะว่า time frame ของภาพใหญ่ครับเดือนยังลงไม่สุดนะครับเพื่อนๆส่วนภาวะตลาดวันนี้นะครับอันดับหนึ่งก็ในกระดาน Bitkub ก็ ยู เอส ดี ที นะครับผมอันดับต่อไปก็ อี ที เอช บี ที ซี นะครับ ผมจะพาไปดูกราฟของ บี ที ซี นะครับ Bitcoin นะครับว่าจะหลุดหนึ่งล้านหรือเปล่าแนวรับต่อไปอยู่แบบไหนนะครับแล้วก็จะไปดูภาพรวมของตลาดโลกนะครับเพราะว่า บี ที ซี ยู เอส ดี จะวิ่งขึ้นก่อนแล้วก็ของราคาไทยเราจะวิ่งตามนะครับผมขึ้นขึ้นลงลงนะครับจะพาไปดูของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ครับ ในของ Time Frame Day นะครับเป็นภาพใหญ่นะครับเพราะว่าใน Bitkub ไม่สามารถดูกราฟเดือนได้นะครับ ดูเส้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับแนวนี้นะครับเส้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อ่าเก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับเก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับผมไม่แน่ใจว่ารอบนี้ถ้าหลุดก็จะมาเล่นอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมมาเล่นอยู่เจ็ดแสนแปดแสนเลยนะครับนะครับพรวดเลยนะครับนี่แนวนี้นะครับเพื่อนๆแนวนี้นะครับแนวแนวก่อนหน้านี้นะครับโซนนี้เพื่อนๆดูโซนนี้นะครับ ดูโซนนี้นะครับเนี่ยโซนนี้นะครับผมโซนเก้าแสนต่ำไส้ตรงนี้แปดแสนเก้าแสนนะครับโซนนี้นะครับโซนนี้นะครับโซนนี้นี่คือแนวรับที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า test มาหนึ่งครั้งนะครับผม test ตรงนี้หนึ่ง test sideway ตรงนี้นะครับแล้วก็ลงมานะครับแล้วก็ขึ้นดันขึ้นไปนะครับลงมาลงมาก็หลุดนะครับแล้วก็ทำ low low ใหม่นะครับถ้าเกิดหลุดจากตรงนี้ low นี้นะครับถ้าเกิดแท่งนี้พรวดลงมาแบบนี้นะครับก็จะพรวดลงมาแบบนี้ทำ low ใหม่แล้วอาจจะ sideway ขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่ากราฟเดือนเนี่ยยังลงไม่สุดนะครับนี่คือของบิตคอยของไทยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูของกราฟของตลาดโลกนะครับตลาด forex นะครับผมที่ผมใช้ในการเทรดนะครับไม่ว่าจะขาขึ้นหรือขาลงผมสามารถทำกำไรได้ทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราติดดอยเราสามารถแทงลงได้นะครับหรือว่าแทงขึ้นได้ในระหว่าง time frame สั้นๆนะครับไม่จำเป็นต้องรอดอยนานนะครับผม นะครับผมคิดว่าน่าจะลงแล้วนะครับน่าจะลงนะครับลงมาแนวรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับโซนนี้นะครับแนวรับตรงนี้นะเก้าหมื่นเจ็ดพันนะครับหรือไม่ก็ตรงนี้นะครับแนวรับที่สองแนวรับใหญ่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าติ๊กทั้งสามหลุดเนี่ยก็หลุดแน่นอนแต่ถ้าเกิดไม่หลุดก็จะเด้งขึ้นแรงเช่นเดิมนะครับผมกลับไปเล่นหนึ่งล้านหนึ่งล้านสองนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดู time frame ของ กราฟเอ่อบิตคอยนะครับ บี ที ซี ยู เอส ดี นะครับผมก็ ตอนนี้นะครับที่หน้าจอโชว์อยู่จะมีทองคำด้วยนะครับแต่ขออนุญาตพูดถึงกราฟทองครับครับบิตคอยแล้วกันนะครับก็ภาพใหญ่นะครับที่ผมบอกว่า กราฟเดือนนะครับกราฟเดือนยังลงไม่สุดจากที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเส้นที่ผมตีไว้นะครับจนกว่ามันจะเลื้อยออกข้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมหลุดแล้วยังหลุดแล้วใช่ไหมครับผมสามศูนย์เจ็ดแปดนะครับตรงนี้แท่งสีขาวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเส้นออกก่อนนะครับ อ่าคลิปนี้จะมาทำโดยเฉพาะเป็นกราฟของ Bitcoin นะครับเพราะว่าถั่วน้องคอยตัวอื่นๆก็จะวิ่งตามตัวแม่แน่นอนนะครับผมอ่าหลุดหมดแล้วนะครับทุก time frame นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับแนวรับใหญ่จะอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆแนวแนวรับใหญ่อยู่โซนนี้นะครับตามไส้ นะครับผมดูจากซ้ายไปขวานะครับผมแท่งเทียนลักษณะแบบนี้นะครับอยู่โซนนี้นะครับโซนนี้นะครับ อยู่โซนนี้นะครับโซนนี้นะครับ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับผมถ้าเป็นของไทยประมาณ เก้าแสน กลมๆก็ได้นะครับผมแต่ถ้าหลุดแบบนี้นะครับก็จะมาเล่นอยู่รับใหญ่ก็อยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆก็น่ากลัวเช่นกันนะครับอยู่แบบนี้นะครับรับใหญ่มากนะครับจนกว่ากราฟเดือนตรงนี้นะครับจะลงมาต่ำสุดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นลักษณะแบบนี้นะครับต่ำสุดนะครับผมเส้นสีเขียวถึงถึงยี่สิบแล้วนะครับถึงยี่สิบแบบนี้นะครับแล้วถึงจะตัดขึ้นจะยกตัวสูงขึ้นไปอีกสิบสองแท่งนะครับอีกสิบสองเดือนนะครับผมเป็นขาขึ้นหนึ่งปีนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยครับขาขึ้นแต่คนที่เขาออกข่าวร้ายตอนที่ bitcoin สองล้านหนึ่ง สองล้านสองนะครับมันอยู่แบบนี้นะครับ overbought นะครับมีมีคนคน short sell เรียบร้อยแล้วนะครับหกหมื่นดอลลาร์นะครับผมที่ราคาหกหมื่นดอลลาร์กว่าๆโซนนี้นะครับจะมีคน short sell แล้วนะครับเรียกว่าแทงลงแล้วก็ออกข่าวร้ายนะครับจีนอย่างโน้นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ราคาก็จะดิ่งลงมาแบบนี้นะครับตอนนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลงมาสัก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่ามีอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดไม่ดิ่งลงเหวก็จะ sideway ออกข้างนะครับ sideway ออกข้างลักษณะแบบนี้นะครับ sideway ออกข้างก็ดีนะครับพยายามประคอง สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์หรือว่า สามหมื่น นะครับ sentiment ตลาดจะไม่ได้เสียหายมากนักนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันพลิกตัวเป็นขาขึ้นแบบนี้นะครับเส้นสีแดงลงมา ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับตรงนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมคิดนะครับแล้วมันพลิกขึ้นไปแบบนี้นะครับก็จะขึ้นยาวเลยต่อจากนี้ไป สิบสอง เดือนนะครับหรือว่าหนึ่งปีสองปีจะขึ้นยาวไปนะครับยาว สิบสอง เดือนได้แต่ละแท่งอาจจะกระโดดไปนะครับผมตัวนี้ก็จะขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันจุดต่ำสุดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับก็จะขึ้นไปแบบนี้น่าน่าทะลุขึ้นไปประมาณหนึ่ง หนึ่งแสนดอลลาร์แน่นอนนะครับผมนี่คือการคาดเดาของผมนะครับจะเป็นแบบนี้แสดงว่ามันยังลงไม่สุดทีนี้ระหว่างทางระหว่างสัปดาห์มันอาจจะเด้งขึ้นได้นะครับเพราะว่า time frame ของ week นะครับ time frame ของ week นะครับก็ยังกดตัวลงนะครับผมกดจนกว่าติดดินตรงนี้นะครับติดเรี่ยเรี่ยดิน สองสาม ครั้งครับโดยโดยแนวต้านอยู่แบบนี้แล้วกดลงมากดลงมากดลงมาจนกว่ากราฟเดือนลงสุดตามที่ผมว่าแล้วตัดตัวเป็นขาขึ้นและทุกกราฟติดดินนะครับผมหมายความว่าเส้น stochastic ติดยี่สิบ ยี่สิบตรงนี้ก็จะขึ้นก็เหมือนกับกราฟ day นะครับติดติดติดดินแบบนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นนะครับผมนะครับกราฟ day ก็จะลงมาเป็นแบบนี้สำหรับวันนี้ก็คิดว่าลงมาแบบนี้เห็นไหมลงมาแล้วครับเนี่ยแนวนี้นะครับผมแนวรับที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับตัวนี้นะครับลงมานะครับเปิดออเดอร์ไว้เลยนะครับผมประมาณนี้สองแปดเก้าสามสี่นะครับผมก็มีโอกาสเด้งขึ้นนะครับเพราะว่า time frame ของ ดีแนวต้านสำหรับวันนี้ก็อยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับแนวต้านนะครับผมสามศูนย์แปดสี่ร้อยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อคืนผมบอกว่า เอส สี่ นะครับมันกดตัวลงนะครับที่มันขึ้นมันมันอยู่ตรงนี้ที่ตอนผมทำกราฟนะอยู่โซนนี้ผมบอกว่ายังกดอยู่ต้องลงนะครับต่อให้แม้ถึงแม้ว่าหนึ่งชั่วโมงมันขึ้นนะครับมันต้องกดลงมาแบบนี้ขอให้สุดทุกกราฟเมื่อลงสุดติดดินนะครับยี่สิบตาม frame เอส หนึ่ง ติดดินนะครับผมแล้วก็สามสิบลงมานะครับผมสิบห้าลงมาห้าลงมานะครับพร้อมที่จะเปิดออเดอร์ buy นะครับเพราะว่ามันจะขึ้นอย่างแรงเช่นกันนะครับผมแต่ว่าแนวรับนี้มันจะมาลงแล้วนะครับมันเสีย sentiment ประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสี่ร้อย นะครับผมแนวรับที่สำคัญนะครับผมนี่คือกราฟ bitcoin นะครับเพื่อนๆนะครับแนวต้านไม่ต้องพูดถึงนะครับเอาแนวรับที่สำคัญเลยครับสองแปดเก้าสามสี่ไม้ใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็สองเก้าเจ็ดหกศูนย์นะครับตรงนี้ว่าจะทำไส้ได้หรือเปล่าถ้าเกิดเราตั้งออเดอร์ไว้ล่างสุดนะครับเราอาจจะได้ไส้ก็ได้นะครับผมแล้วก็จะดึงยาดึงหางยาวไปนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ตามมาฝากสั้นๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมันมีประโยชน์จริงๆนะครับคลิปนี้ต้องฟังแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แนวรับอยู่สองแปดเก้าสามสี่นะครับหรือว่า low ก่อนหน้านี้นะครับภาพใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆอย่าให้หลุดนะครับขอร้องอย่าให้หลุดนะครับก็หลุดก็เดือดร้อนเลยนะครับทุกอย่างทุกตัวก็ low new low หมดเลยนะครับผมโอเคนะครับผมผมรอภาพใหญ่นี้อยู่นะครับขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ